สวัสดีค่ะทุกคน คาบศิลปะวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนตกแต่ง ตกแต่งอะไร อ่า ผู้หญิงก็ตกแต่งเจ้าหญิง ผู้ชายก็ตกแต่งเจ้าชาย โดยใช้วัสดุจาก อ่า วัสดุจากธรรมชาติ ตัดแล้วก็ไปแปะตรงรูปเจ้าหญิงหรือเจ้าชายตกแต่งให้สวยงาม ตามจินตนาการของเรา โอเคไหมคะ พร้อมแล้วยัง Stand up please. โอเค let's go let's go ไปนั่งเป็นวง ไปนั่งเป็นวงนะคะ นั่งเป็นวง นั่งเป็นกลุ่มมาไปเลย ไปเลย ไปแล้วทุกคนไปแล้ว ตื่นเต้นมากนะคะกับการเรียนรู้นอกห้องเรียน
ไปกับไหนที่ก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
ของเสียมัน
เราก็เดินตามนะคะ ครูก็เดินตาม ทีนี้ก็ หน้าที่ครูก็ต้องเดินตามอีกกับทุกคน เออ
ไอ้แดงวัว
เด็กตากแดดก็ครูก็ต้องตากแดดนะคะ หมดแล้วทีนี้หมดแล้วดอกไม้ ดอกไม้โรงเรียนหมดก็คราวนี้แหละ เออ เรียนยังไงก็ได้ทุกคนให้เหมือนเล่น ให้นั่งระบายสีในห้องไม่ตื่นเต้น <laughs> นี่ต้องเป็นอย่างนี้แหละตื่นเต้นดีนะคะ เออ
เอาเลยเลยอย่างนี้
เรียนกันกลางแดดไปเลยค่ะ อ่า ให้นักเรียนใช้ดอกไม้แห้ง เอ้ย ดอกไม้ ใบไม้แห้งอย่างเดียวนะทุกคน เอาไปตามไปดูที่กลุ่มนี้ก็ไปไหนกัน อะไรเฮ้อเฮ้ออะไรคะ เอ๊ะทำไม
ครูยะอันนี้เอ่มเอาไปโดยได้
ได้ เออแล้วแต่
น้ำมาข้างกอง
แล้วแต่เราเลย ไปทำเอาเลยค่ะ อ่า ไป ก็แล้วแต่เธอ เอาเร็วเร็วจะหมดเวลาแล้ว อย่าหานานเกิน
ข้าวผู้ดูหมออยู่ต่อไปรอดอร่อยมันดอกขี้ไก่มือดูดูเด็ดนั่นก็ได้ตายไม่ได้มันไม่เล่นที่มันมันดูได้
<laughs> คือ คือข้อจำกัดมันมีอยู่ว่า ห้ามใช้ดอกไม้สดทุกคน <laughs> แล้วก็เถียงกันเองนะคะตอนนี้ เถียงกันเอง ไม่เป็นไรให้นักเรียน เถียงกันไปอย่างนั้นแหละ เถียงเพื่อ เพื่อหาข้อสรุป สรุปสุดท้ายก็คือ ไม่เด็ดดอกไม้สดนะคะ ข้อจำกัดคือใช้ใบไม้แห้ง อ่า โอเค
เลยนะ ได้ ไปยืนตามนี้ ไม่มีกาเดี๋ยวคนไปเอาไปไปไหนนี่ไอ้วิ่งนี่กาดิ่งก็ไปมันไม่เก่งต้องมีดอกเก่ง ไม่เก่งไม่เก่งไม่ก็เลยไม่ก็รุ่นนั้นเออ
อ๋อได้ใส่ไปเลยติดไปเลยค่ะแล้วแต่หนูเลยลูก
ไม่ทำอะไรเดี๋ยวต้องคอยมาเรียกก่อนอยากใจเล่นไม่นี่ไม่ก็ไม่ก็ ไม่ไปตรงนั้นเลยนะ ไม่ได้ออกมาเลย ไม่ไม่เป็นไรเลย
จริงค่ะ
นี่ไม่ต้องไม่ได้
โอ้
เออคิดได้ว่า
เขาให้เขาให้ติดใบเขาให้ติดเจ้าชาย เขาให้เอาใบไม้แห้งหรือดอกไม้แห้งติดที่เจ้าชาย ตกแต่งเจ้าชายไม่ใช่ตกแต่งรอบๆเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วนี่ทำเหมือนไอ้มันก็วาริสนี่แบบนี้
โอ้
<laughs> ตกแต่งเจ้าชายเข้าใจว่าตกแต่งไหม เข้าใจไหมลูก
มันอยู่ในเว็บปืนเดี๋ยว ไอ้เปิดเอาเลย
กูอยากได้
เกาเลยเนี่ยเกาเลยเนี่ย เออ มาเป็นเกาเกาอีกไป เกาไปมาเดี๋ยวได้มาเป็นที่ ไม่ด้วยไม่ด้วยจะไม่หรอกก็ยิงมานั่นทีไม่ได้ด้วย ว้าวว้าวว้าวไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวเรามาแอบดูกันนะคะว่า ผลงานของนักเรียนจะออกมาเป็นยังไงไป เบาๆนะคะเบาๆเดี๋ยวเขาได้ยิน
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะของผู้ชายอีกนะคะเราไปดูโต๊ะของผู้ชาย
เราไปหลักใหญ่ เราไป
แล้วจะตกใจมากทุกคนเพราะว่ามัน มันคืออะไรนี่ มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ยอัลละมา ชาเป็นลมครูชาเป็นลมเลย ฮานล่ะ มันคืออะไรอามินมันคือโจรสละ แล้วโจรอะไร โจรสละโจรสละ
จนตะเล
โจรสละ เห็นด้วย เสร็จแล้วก็เคลียร์พื้นที่นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเคลียร์พื้นที่เก็บกวาดให้เรียบร้อย